สวัสดีค่ะเด็กๆยังอยู่กับคุณครูเฟิร์นในหน่วยต้นไม้มีชีวิตกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปรู้จักกับชนิดของต้นไม้ค่ะว่าแต่ชนิดของต้นไม้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้นเด็กๆตามคุณครูเฟิร์นมาเลยค่ะชนิดของต้นไม้ก็จะมีไม้ดอกไม้ผลและก็ไม้ใบค่ะไม้ดอก จะเป็นพันไม้ที่ปลูกเพื่อความสวยงามซึ่งไม้ดอกบางชนิดก็สามารถให้กลิ่นหอมเช่นต้นมะลิซึ่งดอกของต้นมะลิก็คือดอกมะลิค่ะสามารถนำดอกมะลิเนี่ยมาร้อยเป็นพวงมาลัยใช้สำหรับไหว้พระได้ค่ะ 2. ไม้ผลต้นไม้ที่จะออกผลให้เราได้รับประทานซึ่งจะมีลำต้นขนาดเล็ก ไปถึงขนาดใหญ่ยกตัวอย่างเช่นต้นสม้มต้นแอปเปิลแล้วก็ต้นมะม่วงค่ะแล้วเด็กๆล่ะคะเคยรับประทานผลไม้าจากต้นไหนบ้าง 3. ไม้ใบเป็นพันไม้ประเภทหนึ่งจัดเป็นไม้ประดับใช้ประดับตกแต่งหรือว่าไม้ใบบางชนิดก็สามารถนำมาใช้ประกอบอาหารได้เช่นใบเตยค่ะ ใบเตยจะมีกลิ่นหอมสามารถนำไปเป็นส่วนผสมในอาหารหรือขนมไทยบางชนิดค่ะเราก็ทำความรู้จักกับชนิดของต้นไม้ไปแล้วแต่ไม่ว่าต้นไม้ชนิดไหนก็จะต้องได้รับการดูแลใช่ไหมคะดังนั้นคุณครูเฟิร์นก็เลยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การบำรุงรักษาต้นไม้ค่ะการบำรุงรักษาต้นไม้สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การรดน้ำซึ่งการรดน้ำเราควรจะรดน้ำในตอนเช้าตอนเย็นหรือในช่วงที่อากาศไม่ร้อนเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าเรารดน้ำในตอนที่แดดร้อนจัดจัด,จดก็เปรียบเสมือนเราเอาน้ำร้อนไปราดให้ต้นไม้ค่ะการพลวนดินควรพลวนดินเป็นประจำเพื่อที่จะทำให้ดินโปรง่งแล้วก็จะมีช่องว่างให้ดินได้ดูดซึมซับน้ำไว้ได้มากๆค่ะ ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตการใส่ปุ๋ยเป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินซึ่งการใส่ปุ๋ยเนี่ยเราควรจะใส่ปุ๋ยก่อนที่เราจะรดน้ำต้นไม้นะคะเพราะว่าปุ๋ยจะได้ละลายไปในดินค่ะและสุดท้ายเลยก็คือการกำจัดวัชพืชซึ่งวัชพืชที่ขึ้นอยู่รอบๆต้นไม้จะเป็นตัวแย่งอาหารให้ต้นไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะก,กําจัดมันออกไปด้วยการถอนหรือขุดหรือเราจะทำไปพร้อมๆกับตอนที่เราพรวนดินเลยก็ได้นะคะอู้การบำรุงรักษาต้นไม้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆก,ก็คงจะทำได้เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาต้นไม้ภายในบ้านของเด็กๆนะคะต่อไปเราไปดูประโยชน์ของต้นไม้กันดีกว่าค่ะประโยชน์ของต้นไม้ มีไว้ให้ร่มเงาเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิดได้ด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึง่งเราสามารถใช้แผ่นไม้จากลำต้นของต้นไม้นำไปสร้างบ้านเรือนได้ด้วยนะคะแต่ใช่ว่าต้นไม้จะมีแต่ประโยชน์อย่างเดียวต้นไม้ก็มีโทษเหมือนกันค่ะถ้าหากบ้านเด็กๆมีต้นไม้ที่ใหญ่มากแล้วเมื่อเกิดลมพายุมีลมแรง ต้นไม้ก็สามารถที่จะล้มทับบ้านเรือนจนเกิดความเสียหายได้อีกเช่นกันค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆวันนี้ได้เรียนรู้หลายเรื่องเลยทั้งชนิดของต้นไม้การบำรุงรักษาต้นไม้ประโยชน์แล้วก็โทษของต้นไม้ เมื่อเด็กๆได้รับความรู้มากมายขนาดนี้แล้วเด็กๆอย่าลืมกลับไปดูแลต้นไม้ของเด็กๆด,ด้วยนะคะบำรุงรักษาเขาให้เติบโตเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกับเด็กๆเ,เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ